มาถึงตรงนี้นะครับใสๆแต่ตั้งแต่ตรงนี้สังเกตไหมครับอันนี้คือคราบฝุ่นทั้งสิ้นเลยทีเดียว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แกะ พัดลมแอร์นะครับมาแกะออกมาทำความสะอาดกัน นะครับตามมารับชมได้เลยครับ ครับ พัดลมแอร์นะครับ ที่จริงเขามีชื่อนะครับแต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ก็คือมันจะมีคือมันจะมีพัดลมตัวตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะครับอยู่ใต้ อยู่ใต้ ฝั่งคนซ้อนฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับแกะเพื่อที่จะเอาไปทำความสะอาดเอาไปเป่าเอาไปล้างนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นผมก็จะต้อง แกะเอาที่เก็บของเอาออกมาก่อนนะครับเพราะว่าพัดลมแอร์เขาจะอยู่ข้างในนะครับ ก็คือเวลาเวลาแกะเวลาเราออกก็แค่ยกขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ออกละนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ พัดลมแอร์นะครับ พัดลมแอร์ก็คือ จะอยู่จะอยู่ในนี้นะครับ พัดลมแอร์จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เราเรียกว่า ก็เขาจะอยู่ข้างข้างในดังนั้นแล้วเดี๋ยวเบื้องต้นเราต้องปลดเอาสายไฟออกก่อนสายไฟคือเส้นนี้ เอาออกนะครับเสร็จแล้วก็มีน็อตอยู่ สามตัวนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามมีสามตัวเดี๋ยวเราต้องเอาน็อตออกนะครับ สายไฟนะครับวิธีการปลดสายไฟออกก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวนะฮะ ไฟอ่า เอ่อ สายไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คือเราต้องปลดเอาสายไฟตรงนี้ออกก็แค่บีบ นะครับอ่า บีบอย่างเงี้ยบีบอย่างนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงดึงลงดึงลงหน่อยนะครับ อ่าแค่นี้ละ ง่ายๆนะครับอันนี้คือสายไฟ ที่เข้าไปเลี้ยงพัดลมแอร์ตรงนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้ก็ที่เขาหนีบเอาไว้เราก็ สายสายหน่อยนะครับเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาพัดลมแอร์ออกจะได้ง่ายอ่า ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้ เราจะเอาไขควง ในการ หมุนนะครับ แล้วก็หมุน หมุนเอาน็อตออกนะครับ คือ อาจจะทำงานไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่พื้นที่แคบ แล้วก็หมุนเอา ไขเอาน็อตทั้งสามตัวออกมาเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ออกมาแล้วครับ อ่ะตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ อ่าพัดลมที่อยู่ใต้แอร์เดี๋ยวเราก็คือต้องเอาไป เป่านะครับทำความสะอาด เดี๋ยวผมจะต้องใช้เครื่องเป่าลมนะครับ ก็คือมันจะมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นอยู่ข้างใน ดังนั้นแล้ว บางคนเขาก็ใช้วิธีการเอาน้ำมาล้างนะครับแต่วันนี้ผมจะเลี่ยงการด้วยล้างด้วยน้ำนะครับก็กลัวน้ำมันจะซึมเข้าไปในมอเตอร์ สายไฟข้างในผมก็ใช้การเป่าดีกว่านะครับ มันจะมีฝุ่นที่ อยู่ติดกับใบพัดอะครับ รอบๆเลยนะครับในนี้นะครับรอบๆเลยใบพัดเราก็ใช้เจ้าตัว เป่านี้เราเป่าออกนะครับ วิธีการเป่าผมก็จะใช้การเป่าทีละใบทีละใบทีละใบนะครับ เราจะต้องใช้ลมแรงหน่อยนะครับเพราะว่าฝุ่นมันถักกันมาหลายปีบางทีเราไม่ได้ทำความสะอาดมันก็จะออกยากดังนั้นแล้วผมก็จะใช้ลมแรงหน่อยนะครับในการเป่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับระหว่างที่ผมเป่าแล้วสังเกตไหมครับจะใสๆอ่ามาถึงตรงนี้นะครับใสๆแต่ตั้งแต่ตรงนี้สังเกตไหมครับอันนี้คือคราบฝุ่นทั้งสิ้นเลยทีเดียวก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างการเป่ากับการ ตัวที่เป่าแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้เป่านะครับ อ่า ครับเดี๋ยวเราก็คือไล่เป่าทุกๆทุกๆช่องเลยนะครับเป่าทีละช่องทีละช่องทีละช่องนะครับเพื่อความสะอาด อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการเป่าเพราะว่า มันมีหลายช่องเนาะ แต่บางคนเขาก็ใช้น้ำฉีดเข้าไปเลยอะนะครับฉีดฉีดเลยก็น่าจะไวกว่านะครับใช้น้ำฉีดแต่คือผมกลัวน้ำมันเข้าไปในตัวมอเตอร์นะครับก็เลย ก็เลยไม่ใช้น้ำนะครับ นี่ก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดได้นะครับ ก็บริเวณไหนที่มันมีฝุ่น เกาะเยอะนะครับ เราก็ ใช้ผ้าชุบน้ำช่วย เพราะว่าบางที ลมเป่าก็ไม่ค่อยออก เพราะว่ามันแบบ ฝุ่นมันหลายปีอะนะครับ มันก็ น้ำก็มีส่วนช่วยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ ฝุ่นก็จะ เข้ามาในห้องโดยสารของเราได้ เวลาเราเปิดแอร์ฝุ่นก็จะมันก็จะดูดฝุ่นเข้ามานะครับ ดังนั้นแล้ว เราก็ต้อง อทำความสะอาดนะครับ ครับอันนี้ผมก็ เอาสำลี เอาสำลีแตะแตะจุ่มจุ่มน้ำนิดนึงนะครับ ก็ เช็ดนะครับ เอาสำลีจุ่มจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดได้ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะบางที ลมอย่างเดียวมันก็ไม่ออก เพราะว่ามันฝุ่นมันเกาะหนานะครับ ก็ ใช้สำลี จุ่มน้ำนะครับ เช็ด อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายช่องเนาะในใบพัดพัดลมตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยๆทำไป ไม่เร่งรีบครับ เราทำช่วง วันวันว่างของเรา เราว่างวันไหนเราก็ ทำ ก็ได้นะครับ เช้าสายบ่ายเย็น อย่างตอนนี้ผมก็ว่างจาก งานนะครับ ก็ มาแกะ จริงๆแล้วตั้งใจแกะ หลายวันแล้วล่ะนะครับ แต่ ไม่ค่อยมีเวลา วันนี้มีเวลาก็ มาแกะ ทุกท่านสามารถที่จะทำเองได้นะครับ ที่บ้านก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เจ้าตัวนี้เราคือจริงๆแล้วเขามีชื่อนะครับ คือผมไม่คือจำจำชื่อไม่ได้ว่าพัดลม คือมันมีคือ คือคือพัดพัดลมนั่นแหละนะครับ แต่พัดลม อะไรก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ตัวนี้ก็ เป็นพัดลมที่ หน้าที่ของเขาจริงๆผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ เวลาเราเปิดแอร์นะครับพัดลมตัวนี้มันก็จะ เป่าแอร์ขึ้นมานะครับ เป่าแอร์ขึ้นมา ในห้องโดยสารของพวกเรา จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่ช่างเกี่ยวกับการซ่อมรถอะไรนะครับผมไม่ได้ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นช่าง ซ่อมรถ นะครับ ก็แค่เป็น ผู้ใช้ผู้ใช้รถ เพียงแต่ อยากจะถนอมรักษาดูแลรถด้วยตัวเองนะครับเราไม่คือบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเอาเข้าอู่นะครับ ก็อย่างอย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับถามว่ามันมันยากไหมมันก็ไม่ยากนะเพียงแต่แกะแกะแล้วก็ ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับ บางบ้านอาจจะไม่มี เครื่องเป่าลมใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีแบบผมที่กำลังทำตอนนี้ก็ได้ก็คือเอาผ้าเช็ดนะครับเอาผ้าชุบน้ำ เช็ดเช็ด อย่างสำลีแบบเนี้ย เราก็หาซื้อตามในร้านขายยาก็มีเยอะแยะนะครับแต่ต้องเป็นสำลีแบบก้านไม้ไผ่ยาวแบบนี้หน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นสำลีที่เอาปั่นหูสั้นๆตรงนั้นก็น่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะครับเอาแบบใหญ่ใหญ่แบบนี้ดีกว่า ร้านขายยาเขามีขายครับ สำลีแบบนี้นะครับคือเขามีเป็นขายเป็นถุงแบบนี้ ผมซื้อมาเป็นถุงนะครับ ร้านขายยามีขาย ก็ สะดวกครับสะดวก เอามา ใช้เป็นประโยชน์ได้หลากหลายครับ สำลีอันนี้จริงๆแล้วผมก็ซื้อมาทำความสะอาดแผลนะครับ ไม่ได้ซื้อมาทำเอาไว้สำหรับทำความสะอาดรถ <laughs> โดยตรง แต่เรามีอยู่แล้วไงเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ผมก็ ใช้เลยมันก็ไม่ราคาก็ไม่แพงนะครับ อืม แบบนี้นะครับ ยาวๆนะครับจุ่มน้ำเลย แล้วก็ขัดครับ อืม ให้ฝุ่น มันออกครับ บางคือผมไปเห็นบางคลิปนะ บางคลิปที่เขาทำนะครับใน YouTube นั่นแหละคือเขาเอาไปล้างเลยนะครับเอาแบบเอาน้ำฉีดเลยอะฉีดเลย คือถ้าฉีดผมว่ามันน่าจะอันตรายนะคือ น้ำน้ำมันอาจจะเข้าไปหาสายไฟขดลวดข้างในอะนะครับอาจจะเป็นปัญหาได้ แต่ถ้าเราจะล้างเราก็ต้องผึ่งแดดแบบแห้งๆเลยนะครับ แต่อันนี้ผมหลีกเลี่ยงการใช้น้ำ ก็เลย ทำความสะอาดแบบนี้ ทำความสะอาดเสร็จแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาใส่ นะครับเชื่อมใส่ได้เลยถ้าหากว่าเราเสร็จนะครับแต่ถ้าเรา เอ่อ แต่ถ้าเราล้างเราก็ต้องพึ่งแดด แดดต้องร้อนจัดจริงๆนะครับให้แห้งเลย แต่นี่นี่คือผมก็ไม่ต้องเสียเวลาในการพึ่งแดดละเดี๋ยวผมเสร็จตรงนี้ผมก็เอาใส่ในรถได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อนท่านไหนที่ชอบในการดูแลรักษารถด้วยตนเอง เราก็ เอาไปทำความสะอาดในรถของเรานะครับ รถแต่ละคันนะก็ ก็จะมีเหมือนกันนะครับไอ้พัดลมตัวเนี้ย พัดลมเป่าแอร์ตัวเนี้ย มันก็ไม่ยากนะครับทำได้ง่ายๆ ทำเองได้ครับที่บ้าน เราทำเองเลย อะไรต่างๆที่อยู่ในบ้านเรานะครับบางอย่างเราไม่ ไม่จำเป็นต้องต้องไปพึ่งช่างอย่างเดียวนะครับบางอย่างเราทำเองเราก็ทำเองที่บ้าน เราไม่ต้องไป เสียเวลา ไม่ต้องไปจ้างเสียตังค์นะครับบางอย่างถามว่าบางอย่างมันต้องมีความรู้ไหม อืมสำหรับผมแล้วผมไม่มีความรู้นะครับอย่างอย่างอย่างไอตัวเนี้ย ขนาดชื่อผมยังเรียกไม่ไม่เป็นเลยว่ามันชื่อว่าอะไรรู้แต่ว่าเออมันเป็นพัดลมที่เป่าในห้องแอร์ <laughs> แต่ แต่ซ่อมยังไงนะครับผมก็ดูใน YouTube นั่นแหละนะครับ ผมก็ดูใน YouTube อ่า แล้วก็ เอามาหัด เรียนแบบอย่างเขานะครับ แล้วเราก็ลองทำด้วยตัวของเราเอง ถึงบอกว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องถึงมือช่าง ถ้าเป็นช่างนะส่วนใหญ่ก็คือต้องอาการรถของเราอาการแบบหนักจริงๆอาการไม่ไหวจริงๆเอ่อแน่นอนระดับเราไม่สามารถที่จะซ่อมได้โอเคอันนั้นเรา เอ่อเข้าอู่ครับ ไปหาช่าง แต่ ไอ ถ้าเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้เราก็ทำเอง ด้านหนึ่ง ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็เป็นความรู้ให้กับตัวของเราสามารถที่จะเอาไปสอนคนอื่นได้ด้วยนะครับ นี้ก็คือเราทำเองได้ ก็น่าจะ สังเกตไหมครับก็เริ่มใสแล้วนะครับแตกต่างจาก แตกต่างจากตอนที่เราออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ อาจจะมีดำๆเป็นบางจุดนะครับเราก็อาจจะไล่ๆดูได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราพอใจแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆก็เอาใส่ได้เลย มันก็อาจจะมีเป็นบางที่ที่ว่ามันแบบอยู่ในลึกจริงๆนะครับในข้างในแบบนี้มันก็ออกยากก็ไม่เป็นไรนะครับ มัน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 ลึกเกินไป ก็เอาพอประมาณเอาออกพอประมาณนะครับ คืออย่างน้อยๆ สามสี่ เดือนนะครับเรา เช็คทีหนึ่งก็ได้นะครับ ออกมาเป่า ทำความสะอาด โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ว่าเราขี่ในชนบท มีฝุ่นเยอะนะครับในซอกในซอยต่างๆบนภูเขาเหล่านี้ก็น่าจะมีฝุ่น เยอะนะครับ กว่าบ้านแถวๆในเมือง เราก็ต้องเอาออกมาทำความสะอาดบ่อยๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโอเค ครับน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองง่ายๆเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ใน ในรถเหมือนเดิมนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราเอาไปใส่กัน เดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ใช้ลมเป่านิดนึงทำความสะอาดนะครับไล่ฝุ่น ครับเป่าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่กันเลยนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับตัวช่องลมตรงนี้เราก็หมุนให้สวมเข้าไปในตัวช่องที่เป็นช่องลม ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่า อ่าผมก็ก็ ก็ยกเข้าไป ยกเข้าไปตรงๆเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ อ่า มันก็จะลงล็อกของมันพอดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะขันน็อตกันนะครับ ครับหลังจากที่เราขันน็อตนะครับจนแน่นเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ จะเสียบสายไฟเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ ช่องเดิมนะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไป กดขึ้นไปมันจะดังแก๊กนะครับ อ่าแบบนี้ ดังแก๊กเสร็จทีนี้ไอ้ตัวนี้ตัวเป็นตัวยึดสายไฟนะครับก็เสียบเอาเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จนะครับ สำหรับการ เป่าพัดลมแอร์นะครับ ก็แน่น หลังจากนั้นเราก็จะเอา อา ช่องที่เราเก็บของใส่เข้าไปนะครับ เวลาใส่นะครับสังเกต ตรงนี้นะครับมันก็จะมีร่อง ร่องเขาทั้งสองฝั่งเราเอาที่เก็บของตรงนี้นะครับมันคือมันตูดของมันนะครับตูดของมันจะมีร่องแล้วก็เอาเสียบเข้าไปตรง ตรงร่อง เหมือนกันนะครับ วิธีการใส่ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ อ่า อ่าพอเราเสียบสองด้านเสร็จเราก็งัดขึ้นมาเลย งัดคืองัดขึ้นมามันคือมันก็จะดันเข้าไปอัตโนมัติเลยอันนี้ก็จบนะครับแค่นี้เองสำหรับ ที่เก็บของนะครับ ก็สำหรับ การ ล้าง สำหรับการล้าง พัดลมแอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ง่ายๆแค่นี้ เพื่อนๆสามารถที่จะลองเอาไปทำดูเองที่บ้านได้นะครับผู้หญิงแม่บ้านก็ทำได้นะครับง่ายๆมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแต่เรา ลองก็ลองฝึกหัดทำดูนะครับ ก็ยังไงถ้าหากว่า คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ